สวัสดีค่ะ บริษัทกรีนลีฟเคมีคอลนะคะ พานินีแก้วล่านะคะ เป็นตัวแทนของบริษัทกรีนลีฟเคมีคอลนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนำการเรียนรู้จาก Benchmarking นะคะ ไปปรับแผนการดำเนินงานอย่างไรค่ะ ก่อนอื่นก็ขอให้รู้จักกับทางบริษัทก่อนของเราก่อนนะคะ บริษัทของเราค่ะก่อตั้งมากว่า 23 ปีนะคะทำธุรกิจนำเข้าและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้าน Personal Care แล้วก็ Nutraceutical นะคะ และให้คำแนะนำด้านผลิตเครื่องสำอางและอาหารเสริมค่ะ
หนึ่งเลข 0 3 4
วิสัยทัศน์ของเรานะคะเป็นพันธมิตรทางธุรกิจที่มีคุณค่าและนวัตกรรมในอุตสาหกรรมค่ะ
1
ส่วนนโยบายของเรานะคะ สร้างความพึงพอใจให้กับผู้รับบริการ สร้างสังคมที่ดีขึ้น และสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ค่ะ ตัว core value ของเรานะคะมาจากคำว่า best นะคะ ก็มี best value partnership extra mile attitude social responsibility และ team synergy ค่ะ จุดเริ่มต้นของโครงการนะคะ ต้องกล่าวก่อนเลยว่าบริษัทเราเนี่ยขับเคลื่อนไปด้วยการทำงานที่เร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ ตามด้วยจริงๆแล้วการที่การทำงานเร็วและมีประสิทธิภาพเนี่ยตามมาด้วยการที่มีความเครียดของพนักงานเข้ามาค่ะ ทางผู้บริหารเนี่ยตระหนักถึงความเครียดของบุคลากรนะคะ ก็เลยจึงเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการ MIO ค่ะ ที่มาทำให้เราจะขับเคลื่อนไปด้วยความสุขพร้อมกับการทำงานที่มีประสิทธิภาพตามไปด้วยค่ะ วัตถุประสงค์ของเรานะคะ จะเป็นองค์กรที่เติบโตไปด้วยการขับเคลื่อนด้วยสติค่ะ เป็นองค์กรที่ใช้สติสื่อสารและสนทนาอย่างสร้างสรรค์ และผู้บริหารและพนักงานทุกคนทำงานด้วยสติและมีความสุขในการทำงานค่ะ เราได้วิทยากร2ท่านนะคะ คุณโสภาวรรณและคุณอิทธิพัฒน์ค่ะ ส่วนพี่เลี้ยงของเราคือนายแพทย์ณรงค์ศักดิ์นะคะ แผนปฏิบัติการตอนนี้ของเรานะคะ จะอยู่ที่ขั้นที่ 5 ค่ะ เป็นการประเมินผลค่ะ ขั้นที่ 1 ค่ะ เราจัดทำไปเมื่อวันที่ 17 กันยายน ปี 67 นะคะ คือการประชุมทำความเข้าใจกับผู้บริหารนะคะ ในวันนั้นเนี่ยเราก็ได้รับรู้ถึงแนวคิดวัตถุประสงค์ของ MIO ค่ะ ได้ลองฝึกสมาธิและสติในแนวทาง MIO นะคะ แล้วก็ได้ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์นโยบายเป้าหมายผลลัพธ์ที่คาดหวังค่ะ กำหนดหน่วยงานนำร่อง มอบหมายผู้รับผิดชอบ หน่วยงานทำแผนปฏิบัติการนะคะ จากนั้นเราก็ได้ทำตัวชี้วัดขึ้นมานะคะ ก็จะมีความเครียดลดลง ความผูกพันต่อองค์กรเพิ่มขึ้น แล้วก็สัดส่วนของการประชุมผู้บริหารที่มีการใช้กัลยาณมิตรสนทนา และการอภิปรายอย่างสร้างสรรค์ด้วยสติสนทนาค่ะ ขั้นที่2ค่ะเราจัดเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม ปี 2567 ค่ะ ก็คืออบรมหน่วยงานนำร่องนะคะ แต่ทางบริษัทเราอะค่ะ ได้เข้าร่วมกันทั้งองค์กรเลยค่ะ ถือได้ว่าตอนนี้เราได้เรียนรู้แนวคิดนวัตกรรมของจิตวิทยา เรียนรู้คุณค่าในตนเองนะคะ แล้วก็เรียนรู้สมาธิสติแนวจิตวิทยานะคะ ได้เรียนรู้สติคิดบวกในแล้วก็สติในวิถีชีวิตประจำวันค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้ไปแล้วเนี่ยก็ได้ทำการประกาศนโยบาย MIO ค่ะ เมื่อวันที่ 25 ตุลาคมนะคะ ก็จะมี ข้อตกลงต่างๆนะคะ ที่เราจะเอามาใช้เป็นนโยบายกันค่ะ แล้วก็ได้มีการตั้งกติกาสื่อสารค่ะ ก็มีการทักทายนะคะ เมื่อพบกันก็ให้มีสติในการไหว้และทักทายนะคะ การสื่อสารเมื่อสื่อสารบอกความต้องการให้มีการใช้สติความรู้สึกและใช้ภาษาฉันค่ะ การสนทนาขณะสนทนาให้รับรู้ลมหายใจในการพูดและการฟังค่ะ ส่วนในที่ประชุมนะคะ การพูดในที่ประชุมเนี่ยเมื่อต้องการพูดให้ยกมือนะคะ เมื่อพูดจบแล้วก็ให้ พูดว่าจบแล้วก็ขอความร่วมมือในที่ประชุมตั้งใจฟังนะคะ แล้วก็มีการติดตั้งระฆังสติตามแผนกต่างๆนะคะ ขั้นที่3ค่ะดำเนินการให้เป็นวิถีหน่วยงานนะคะ ของเราก็จะมีการฝึกสมาธิสติประจำวันก่อนเลิกงานและหลังเลิกงานแบบ 4+1 ค่ะ แล้วก็มีการฝึกสมาธิสติประจำวันในการประชุมนะคะ ก็คือเหมือนประชุมหัวหน้างานหรือว่าประชุมเซลล์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการเริ่มประชุมแบบ 4+1 ก่อนที่จะเริ่มการประชุมค่ะ แล้วก็ของเรามีบอร์ดประชาสัมพันธ์นะคะ
เช็คไง เช็คเป็นเช็คหรือเราเข้าเป็นเข้าสองชื่อ
นี่แล้วก็ถอน
ต้องรอมันถอนไม่ได้เลยมันต่างจัง
แล้ว ก็ได้ทำช่องการสื่อสารนะคะ เป็น COP Green Leaf นะคะ ในนั้นก็จะเป็นรายกลุ่มค่ะ ทั้งองค์กรอยู่ในรายกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็จะมีพี่เลี้ยง มีวิทยากรที่อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยค่ะ ขั้นที่4นะคะ เป็นการติดตามวิถีหน่วยงานและฝึกสติในที่ประชุมนะคะ ในวันนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราได้เรียนรู้ในเรื่องการประชุมอย่างสร้างสรรค์อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยว่าพนักงานของเราเนี่ยมีความเครียดในองค์กรมากแค่ไหน เพราะว่าในเวทีนั้นเนี่ยก็จะให้แต่ละคน บอกแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ว่าแต่ละคนมีความเครียดอะไรหลังจากที่เรียน MIO มาขั้นที่2แล้วเนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงขึ้นค่ะ ส่วนการใช้สติในที่ประชุมนะคะ ตอนนี้บริษัทมีการขึ้นระบบ ERP ใหม่ค่ะ เราก็ใช้ การประชุมแบบ Dialog มานะคะ แล้วก็ได้รับรู้ถึงเรื่องการขึ้นระบบอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจระหว่างผู้วางระบบกับผู้ใช้ระบบด้วยค่ะ แล้วก็ การประชุมทีมบริหารเป็น Creative Discussion นะคะ อันนี้คือเราเห็นได้ชัดเจนว่าเราใช้เวลาในการประชุมได้อย่างน้อยลงอย่างชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ช่วยกันแก้ปัญหามากกว่าหาคนผิดนะคะ แล้วก็มี เวลามีคนอภิปรายเนี่ยเราก็จะรับฟังไม่พูดแทรกค่ะ ส่วนห้องเรียน MIO นะคะ สมาธิสติสงบใจค่ะ ที่ทางMIO โครงการ MIO ได้จัดขึ้นนะคะ แล้วก็มีพี่ออสพี่ออสอารยานะคะ ก็เป็นคนที่เข้าค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน แล้วก็ได้แปะป้ายความคิดพินิจความรู้สึกมาให้ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการบอกเล่า เรื่องราวนะคะ หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการ MIO นะคะ อันนี้จะเป็นตัวแทนนะคะของแต่ละแผนก ซึ่งคัดเลือกมาแล้วก็จะได้เป็นแผนกของเซลล์ค่ะ
เมื่อ week ที่แล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์สินค้าของหนูอะค่ะเข้าไม่ทัน หนูคิดว่าฝ่ายขายอะค่ะหลายคนประสบพบเจอกับปัญหานี้ก็คือสินค้าเราอะค่ะ delay เข้าไม่ทันแล้วเราอะค่ะต้องไปแจ้งลูกค้า เวลาของ delay ปุ๊บเนี่ยเราจะรีบแจ้งลูกค้าทันทีว่าเอ้ยพี่มันเกิดอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ขึ้นแล้วลูกค้าก็จะแบบตอบกลับมาค่ะพี่ แล้วตอนนั้นอะเราไม่มีสติเราจะตอบคำถามลูกค้าไม่ได้อะค่ะ ทีนี้เนี่ยพอสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้อะพอเราเจอปัญหานี้ปุ๊บโอเค ตั้งสติกำหนดลมหายใจของตัวเอง รับรู้ถึงลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้าหายใจออก รับรู้ให้ได้มากที่สุด และค่อยๆ แก้ปัญหาไปทีละจุดหนึ่งเลยก็คือมีสติไปคุยกับทีม หา solution แก้ไขปัญหาร่วมกัน แล้วหลังจากนั้นจึงค่อยๆ แจ้งลูกค้าไปตามทีละ step ไม่ลนไม่รีบร้อน ค่อยๆทำไป เพราะเราก็ต้องมั่นใจในศักยภาพของเราด้วยว่าเราสามารถแก้ปัญหาลูกค้าได้อย่างตรงจุด
โอเคค่ะ ขอเป็นสรุปนะคะ ก็อย่างของเซลล์นะคะ เขาก็ได้ให้ คำ แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ ก็คือทางเซลล์เนี่ย ของสินค้าเนี่ยเข้าไม่ทันค่ะ แล้วก็ทำให้ ตอบกับลูกค้าไม่แน่ใจว่าจะต้องตอบกับลูกค้ายังไงนะคะ ถ้าเป็นเรื่องก่อนหน้านั้นเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการที่แบบรีบตอบอะไรก็ได้รีบบอกไปก่อนนะคะ แต่ตอนนี้หลังจากที่ได้เรียน ตัว MIO แล้วค่ะ เขาก็รู้สึกว่าเขารับรู้ถึงลมหายใจก่อน ตั้งสติก่อนค่ะ แล้วก็ทำการปรึกษาทีม แล้วก็มั่นใจในการที่ ตัวเขาเองมีประสิทธิภาพทีมมีประสิทธิภาพและจะช่วยกันแก้ปัญหาได้ค่ะค่ะต่อไปนะคะก็เนื่องจากเราทำ MIO นะคะจะมีแต่เข้าในโครงการใช่ไหมคะก็มีน้องนักศึกษาฝึกงานค่ะที่เขาสนใจนะคะแล้วพอเขาสนใจเนี่ยเขาก็มีการถามนะคะว่าตัว MIO อะค่ะคืออะไรเป็นอะไรเป็นแบบไหนแล้วก็มีพี่ในทีมค่ะเขา อธิบายให้นะคะว่าทำไมเราถึงนั่งสมาธิแล้วมันมีผลดียังไงน้องเขาอะค่ะก็เลยลองเอาไปใช้แล้วก็ไปทำตามดูค่ะแล้วก็ตอนนี้ทางเราก็อยากจะมีวิทยากรเหมือนกันนะคะที่จะคอยให้คำอธิบายให้คำปรึกษากับน้องอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ได้มีการเรียนรู้อย่างชัดเจนค่ะไม่ผิดเพี้ยนจากที่โครงการสอนเรามาค่ะ
พอดีหนูเห็นพี่ที่แผนกนั่งสมาธิก่อนเข้างานแล้วก็หลังเลิกงานค่ะ
หนูก็เลยสนใจว่าเอ๊ะพี่เขาทำมันคือโครงการอะไรแล้วมันมีประโยชน์ยังไงอะค่ะ
พี่เขาก็เลยอธิบายแล้วพวกหนูก็เลยสนใจที่อยากจะเข้าร่วมปฏิบัติค่ะ
หนูมีสมาธิและสติในการทำงานมากขึ้นและลดการผิดพลาดระหว่างการทำงานค่ะ
ค่ะต่อไปผลลัพธ์นะคะ ของเรามีการวัดประเมินวัดความสุขและความผูกพันขององค์กรนะคะสีแดงจะเป็นการวัดความสุขก่อนเริ่มโครงการนะคะจะอยู่ที่ 65% ค่ะ ส่วนสีฟ้านะคะจะเป็นหลังการเข้าโครงการนะคะความสุขเพิ่มขึ้นนะคะ 71% และความผูกพันขององค์กรค่ะก็ก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการ 77% ค่ะและหลังจากนั้นก็ 81% ค่ะ ส่วนการประชุมนะคะการประชุมผู้บริหารที่มีการใช้กัลยาณมิตรสนทนาเนี่ยค่ะ 100% ค่ะแล้วก็มีพี่ๆผู้บริหารนะคะได้มีเสียงสะท้อนจากการประชุมไปในทางที่ดีค่ะ ปัจจัยความสำเร็จขององค์กรนะคะก็จะเป็นพี่ผู้บริหารเนี่ยค่ะที่นำโครงการเข้ามาเป็นที่รู้จักค่ะ มีพนักงานนะคะที่ร่วมมือเปิดใจกันนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงองค์กรค่ะ มีทีมงานนะคะที่คอยแลกเปลี่ยนไอเดียเสนอแนวทางให้โครงการขับเคลื่อนไปได้แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของพนักงานเพื่อปรับแผนให้เข้ากับองค์กรค่ะ ต่อไปนะคะขอเข้าเรื่องการนำการเรียนรู้จาก Benchmarking ไปปรับแผนการดำเนินการอย่างไรนะคะขอเริ่มที่บริษัท UT Engineering International จำกัดนะคะสิ่งที่รู้สึกว่านำเอาไปปรับได้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าทางบริษัท UT เนี่ยค่อนข้างที่เราค่อนข้างที่จะชอบเลยก็คือการจัดเก็บวัดแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลค่ะสิ่งที่เรียนรู้จากเขาได้คือมีการบันทึกข้อมูลอย่างเป็นระบบค่ะแล้วก็แสดงผลให้ได้ชัดเจนค่ะและเราอยากจะนำไปปรับใช้คือบันทึกข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูลให้เข้ากับองค์กรของเราค่ะ และอีกด้านนึงคือด้านสารสนเทศด้านการพัฒนาสติในหน่วยงานนะคะได้เรียนรู้จากองค์กรนี้ก็คือมีการจัดทำกิจกรรมต่างๆให้พนักงานได้เข้าร่วมและประเมินผลได้สะดวกค่ะสิ่งที่นำไปปรับใช้นะคะก็จะเพิ่มกิจกรรมที่เข้าใจง่ายไม่ยุ่งยากให้กับพนักงานนะคะและมีรางวัลกับพนักงานที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ต่อไปขององค์กรบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมจำกัดนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเขานะคะก็คือพัฒนาบุคลากรต้นแบบในการขับเคลื่อนการพัฒนาสติให้เป็นวิถีของระบบของหน่วยงานค่ะ ในองค์กร ของบรรจุภัณฑ์นะคะก็มีการโหวตบุคคลต้นแบบที่นำ MIO มาใช้ค่ะมีการแบ่งปันเรื่องราวสั้นๆประจำอาทิตย์ค่ะการตั้งกติกาการประชุมค่ะสิ่งที่เราอยากนำไปปรับใช้นะคะก็คือปรับกิจกรรมให้น่าสนใจขึ้นค่ะแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงให้กับพนักงานได้รับรู้ค่ะแล้วก็การทำ MIO ให้เป็นวิถีองค์กรค่ะ บริษัทบรรจุภัณฑ์เนี่ย ทำการรับ feedback จากกิจกรรมที่ทำเช่นการประชุมค่ะหลังการประชุมเนี่ยเขาก็จะมีให้พนักงาน ส่งข้อความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยมานะคะเรื่องการประชุมสั้นยาวเป็นยังไงนะคะแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะนำไปปรับใช้เนี่ยเราอยากจะจัดทำ feedback เหมือนกันแต่เราอยากทำในกิจกรรมต่างๆด้วยรวมถึงในการประชุมด้วยนะคะแล้วก็คอยมาพัฒนา feedback ที่ได้รับมาค่ะ ของโรงพยาบาลขลุงนะคะ ตรงนี้ค่ะ สิ่งที่เราอยากจะนำไป ได้เรียนรู้นะคะจากของเขานะคะก็คือการขยายผลค่ะมีการฝึกสมาธิในหน่วยงานเป็นประจำค่ะแล้วก็ขยายไปยังผู้ใช้บริการให้ได้ฝึกสติแล้วก็ส่งผลดีต่อคนไข้นะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าชอบมากเลยค่ะแล้วก็ทางโรงพยาบาลได้ส่งต่อผลต่อคนไข้อย่างเงี้ยค่ะคนไข้ก็ได้ฝึกอันนั้นจะมีตัวที่พนักงานที่มาปรับเรื่องยาเสพติดอะไรแบบนี้ค่ะหรือว่าพนักงานที่เป็นเบาหวานอะไรแบบนี้ค่ะเรารู้สึกว่า ดีจังเลยที่เขาขยายไปยังผู้ใช้บริการค่ะแล้วเราก็อยากจะปรับใช้นะคะปรับการฝึกสมาธิโดยขยายไปยังผู้เข้ามาเยี่ยมชมบริษัทค่ะแล้วก็แจ้งบุคลากรนอกองค์กรนะคะให้ บุคคลนอกองค์กรนะคะให้รับรู้ถึงวิถีองค์กรของบริษัทของเรานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปัจจัยความสำเร็จนะคะภายใต้ภาระงานที่เพิ่มขึ้นค่ะสิ่งที่ได้เรียนรู้คือชัดเจนในเป้าหมายและเป็นต้นแบบในการทำค่ะและเราอยากปรับใช้นะคะคือจัดหาโปรแกรมส่งพนักงานเข้าไปฝึกให้เป็นวิทยากรในการให้ความรู้และทำให้เป็นวิถีองค์กรที่มั่นคงค่ะ การวางแผนในขั้นถัดไปนะคะระยะสั้นค่ะเราอยากให้พนักงานเนี่ยแบ่งปันเรื่องราวที่ประทับใจในการนำสติไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะแล้วก็2นะคะบันทึกข้อมูลการนั่งสมาธิก่อนและหลังเลิกงานค่ะ ผ่าน Google Form นะคะแล้วก็3นะคะกำหนดวงรอบการประชุมทบทวน PDCA ตัวชี้วัดและ MIO รวมถึงมีช่องทาง feedback เป็นระยะเพื่อนำมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะและแผนระยะยาวนะคะเราวิเคราะห์ตัวชี้วัดการฝึกสมาธิฝึกสติผ่าน Google Form ค่ะแล้วก็พัฒนากิจกรรมต่างๆให้คนในองค์กรรู้สึกที่อยากจะเข้าร่วมและมีความสุขไปกับกิจกรรมที่ได้จัดทำค่ะแล้วก็พัฒนาส่งเสริมให้มีวิทยากร MIO ในองค์กรค่ะ ของบริษัท Green Leaf ค่ะก็ ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ